สวัสดีครับผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา mayahotnews และมาพร้อมๆกับสาวงามค่ะคุณผู้ชมผู้เข้าประกวดเวที Miss Trans Thailand 2024 Presented by นะครับ Masterpiece นั่นเอง และตอนนี้น้องๆอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ละคนนี่โอ้โห สวยงามมากๆ น้องซีเกม น้องโอมิ น้องแจ็คกี้นะคะน้องกอบแก๊บน้อง พลับแล้วก็น้องละออนะฮะมาวันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันต่อนะฮะเวที Miss Trans Thailand 2024 เห็นบอกว่าโอ้โหเวทีนี้กระแสแรงมาก เขามีแบ่งกันเป็น EP เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเริ่มต้น EP แรกยังไงน้องซีเกม
EP 1 ค่ะ เป็น Introduction Day ค่ะซึ่งซีเกมก็ได้เป็น
ค่ะ
Top 5 ของวันนั้นได้เหมือนกัน
โอ้
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
Introduction เขาทำอะไรบ้าง
เป็นการแนะนำตัวค่ะ ให้ทุกคนได้รู้จักเรา เป็นการสะท้อนตัวตนว่าเราเป็นใครมาจากไหนแล้วสามารถทำอะไรได้บ้างค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวันนั้นซีเกมก็ได้แสดงความเป็นตัวเอง เป็นสาวสุพรรณเสียงเหนือทุกคนก็แบบว่าชอบซีเกมมากจนได้รางวัลเป็น
อืม
Top 4 ค่ะของ Best Introduction ค่ะ
คุณเป็นสาวสุพรรณ
สาวสุพรรณโดยกำเนิดค่ะใช่
อยู่แล้ว โดยกำเนิดเลย
แล้วก็ทำงานที่สุพรรณด้วยเหมือนกัน
อ๋อ พ่อกับหมาแม่กับหมา
พ่อก็มาแม่ก็มาซีเกมก็มาจ้า
เออ มาน้องโอมิต่อ EP แรกไปแล้ว EP 2 ล่ะ เขาเฟ้นหาอะไรคะ
ค่ะในส่วนของ EP 2 ก็จะเป็นในส่วนของรอบ Transformer ค่ะ ในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการแบบว่าฮีโร่ในดวงใจของคุณคือใครแล้วก็เราก็จะมีการแต่งตัวค่ะจากสยามพิวัตรต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราด้วยนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ก็
อืม
วันนั้นสาวๆงามทั้ง 54 จังหวัดเนี่ยใส่เต็มใส่เต็มมากจัดเต็มทุกคนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็โอมิก็ได้เข้ารอบ 12 คนสุดท้ายเป็น Best Costume ค่ะ
โอ้ นี่ไงถือว่าสุดยอดแต่ละ EP 2 ไปแล้ว EP 3 น้องแจ็คกี้เป็น EP อะไรคะ
EP 3 เป็น trans swimsuit ค่ะ
โอ้โห
ลงสระไปเลยชุดว่ายน้ำ
ทุกคนต้องสวมชุดว่ายน้ำกันหมด
ใช่
ใช่
ทั้ง
ใช่
ค่ะ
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 54 สาวงามนะคะคุณแจ็คกี้เห็นบอกว่าคุณเจิดจรัสมาก EP นี้
มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วพี่เล็กซี่มันเป็น
ค่ะ
feel แบบว่า EP 1 ก็เกลก็ยังไม่ได้ EP 2 12 คนก็ยังไม่ได้
ค่ะ
EP 3 เอาละเว้ยมันแต่ว่ามันไม่ใช่ทางของแจ็คกี้เลยนะแบบว่าชุดว่ายน้ำเราก็ต้องแบบว่าเฮ้ยจะต้องปิดตรงนั้นปิดตรงนี้แต่เราต้องพกความมั่นใจมาบนเวทีมิสทรานไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
อื ม ค่ะ
สู้แบบหลังชนฝาแบบหมาจนตรอกตีลังกาไปเลย
โอ้โห
แล้วฉีกขาไปเลย
โอ้โห
โดดน้ำไปเลย
โอ้โห
ให้มันจบ
กระชากวิกด้วย
กระชากวิกด้วย
ได้รางวัลอะไรมาได้รางวัลอะไรมา
ทำทุกอย่างแล้ว ได้ Best Viral ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นฟันวีเนียของทาง
ฮาชิ
ฮาชิคลินิก เป็นนางฟ้าฮาชิ
โอ้โห
เป็นนางฟ้าฮาชิกับน้องซีเกม
ได้เหมือนกัน
นี่
ค่ะ แล้วก็ได้ top five ค่ะ เป็นรองBest Swimsuit
นี่
ซึ่งแบบ มันเปิดกว้างจริงๆเวทีนี้คือ
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะน้ำหนักเท่าไหร่รูปร่างแบบไหนถ้าคุณมีความสามารถคุณมาเลยค่ะมาพิสูจน์ตัวเอง
ค่ะ นี่ นี่นะฮะมา EP ที่ 4 ต่อเลยน้องก๊อฟแก๊ปขา
EP ที่ 4 เนี่ยเป็นการ represent แบบใน EP เกี่ยวกับในกาล่าค่ะเป็นการเหมือนกับว่าเป็นการเปิดให้สาวงามทุกคนเนี่ยโชว์ความเป็นตัวเองโดยการใส่ชุดราตรี
ค่ะ อ่า
ที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุด แล้วใครเนี่ยเป็น
ค่ะ
best ในกาล่าเนี่ยคือคนที่สามารถจะ represent ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะโชว์ได้ดีที่สุดค่ะ แล้ววันนั้นหนูก็ได้รับรางวัลเป็น top 5 ด้วยค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
คือมันตรงเป๊ะเลยนะ ถามแต่ละคนเนี่ยก็คือได้รางวัลแต่ละ EP ของตัวเองเลยนะคะไปกันต่อค่ะน้องพลับ EP ต่อไปเนี่ยเห็นบอกว่าโอ้โหจะต้องไปเดินที่กลางใจเมืองกรุงเทพมหานครด้วยเป็น EP อะไรคะ
ใช่ลานคนเมือง
EP ต่อ
เป็นรอบตนยะอาภรณ์ค่ะ เป็น EP ที่
ค่ะ
5 นะคะ ทุกคนจะได้แสดงวัฒนธรรมในประเทศไทยค่ะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นการแน่นอนค่ะ มีการรำแน่นอน บอกเลยว่ามีรำทุกๆ ภาค และทุกคนใส่เต็มกับ
อืม
EP นี้แน่นอนค่ะ
ค่ะคุณเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะน้องพลับ
ด้วยความที่หนูเป็นคนที่มีงบน้อย เตรียมความพร้อมก็คือซ้อมตั้งแต่ต้นเดือนเลย
ค่ะ โอ
ซ้อมตั้งแต่ต้นเดือนพอถึงวันเนี่ยบอกได้เลยว่าใส่เต็มแน่นอนค่ะ
้
อาจจะไม่
ค่ะ
เต็มที่เท่าพวกพี่ แต่ว่าแน่นอนว่าสุดแรงของเด็กอายุ 20 ที่ทำได้แล้วค่ะ
หมายถึงต้องถามกันอย่างนี้ว่าคำว่างบน้อยแสดงว่ามันต้องใช้งบในการประกวดเยอะไหมคะ
ต้องใช้งบในการประกวดค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่า
ค่ะ
ด้วยความที่ใจเรารักเวทีนี้แล้วเราก็ตัวอยากเราก็อยากเป็นนางงามด้วย
อืม
เรารู้สึกว่า งบมีเท่าไหร่ใส่ไม่อั้นเหมือนเดิมค่ะ
อ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบจึ้งเท่าไหร่
ืม
แต่ว่าจึ้งในใจเราแน่นอน แล้วก็ฝากผู้ชมฝากดูหนูด้วยนะคะ
EP ที่ 5 มี EP ที่ 6 ต่อไหมคะน้องละออ
เราอยากจะขอพูดถึงในรอบที่ผ่านมาค่ะ จะมีในรอบของทานหมอลำค่ะ X กับหมอลำเน็ตไอดอลวันนั้นเป็นวันที่ทุกคนนะคะจะได้แต่งตัวในตรีมหมอลำ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
หมอลำซิ่งหรือว่าหมอลำแบบคณะใหญ่
อ่า ค่ะ
หรือแบบพี่โอมิซึ่งแต่งตัวเป็น
โอ้ ใหญ่จืน
ตัวแสดงในหมอลำแบบที่ว่าแบบ
อ๋อเรียกเสียงหัวเราะ
สนุกสนานใช่ค่ะ ใช่แล้ววันที่มันสำคัญตรงไหนรู้ไหมคะคือ
ค่ะ
วันนั้นเป็นวัน Pride ค่ะวัน
อื
Pride Bangkok
ม
คือทุกคนนะคะได้ร่วมโบกธงสีรุ้ง แล้วก็เราก็จะได้เห็นว่าคนมาร่วมงานนะคะเขาโบกธงสีรุ้งไปด้วยทำให้เรารู้ว่าสังคมค่ะเริ่มที่จะยอมรับกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศมากยิ่งขึ้น
อืม อืม
หนูรู้สึกว่าองค์กร Miss Trans Thailand นะคะ เป็นองค์กรหนึ่งที่ผลักดันให้กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศ ได้มีพื้นที่ในสังคมและหนูเชื่อว่าเราทุกคนจะผลักดันต่อไป
อืม
แล้วก็ทำให้ทุกคนเท่ากันจริงๆค่ะ
คือต้องบอกว่าทั้ง 54 สาวงามเนี่ยนะฮะเท่ากัน
ใช่ค่ะ ใช่
เท่ากันอย่างหนึ่งไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอกแต่เท่ากันที่ทุกคนคือมนุษย์เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
แบบนี้เลยนะฮะต้องถามน้องละออต่อดีกว่าคุณคิดว่าในค่ำคืนวันที่ 19 มิถุนายนใครจะครอบครองมงกุฎ Miss Trans Thailand 2024
สำหรับละออนะคะละออก็คิดว่าเป็นละออแน่นอนค่ะ
เพราะอะไรทำไมถึงคิดว่าเป็นตัวเองคะ
หนูอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ ดีไปทั้งหมด แต่หนูคิดว่าหนูสามารถเป็นคนที่พร้อมที่จะพัฒนาไปกับองค์กรได้ค่ะ ที่ผ่านมาหนูก็พยายามที่จะแสดงความสามารถของตัวเองให้เต็มที่ที่สุดนะคะ แล้วหนูก็เชื่อว่าหนูมีความอดทน พร้อมที่จะอยู่กับองค์กรมิสทรานไปตลอดเลยค่ะ แล้วก็หนูเป็นนางงามเดินสายมาทั้งชีวิตเลยค่ะ แล้วหนูก็ตอนนี้หนูประสบความสำเร็จในชีวิต คือหนูมีหน้าที่การงานที่หนูรักและหนูชอบ และหนูอยากจะจบเส้นทางการเป็นนางงามที่เวที Miss Trans Thailand ค่ะ
โอ้ ทุกคนมีความฝันเนาะไปกันต่อค่ะน้องพลับคิดว่าค่ำคืนนั้นนอกจากตัวเองแล้ว
ใช่
เพื่อนใครจะคว้ามงอีก
หนูให้เป็น2คนละกันค่ะก็คือคนที่มากับหนูเลยคือพี่แพรฟ้ากับพี่เฟวาค่ะหนึ่งเลยพี่แพรฟ้าเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็สามารถสร้างแสงให้มิทรานได้เพิ่มขึ้นไปอีก
ค่ะ
อีกคนหนึ่งก็คือเป็นพี่เฟวาเป็นนักรีวิวสาวก็สามารถขายของให้มิทรานได้อีกค่ะเพราะว่าองค์กรเรารักเงินและพวกเรารักเงินค่ะ
ตอบโจทย์
แต่ค่ำคืนนั้นจะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะครอบครองมงกุฎน้องก๊อฟแก๊ปคิดว่าใครนอกจากตัวเองแล้ว
ถ้านอกจากหนูแล้วหนูคิดว่าต้องเป็นพี่นานาค่ะ จากมิตรทรานสงขลา
อ่า
เพราะหนูมองเห็นถึงศักยภาพของในตัวพี่เขาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พี่เขาเนี่ยเป็นสาวทรานที่มีผิวสี หนูอยากให้ทุกคนเนี่ยเล็งเห็นถึงสาวผิวสีว่าสุดท้ายแล้วความสวยมันไม่ได้ตรง
ค่ะ
beauty standard เสมอไป แต่ว่าความสวยนั้นมันสวยได้หลากหลายค่ะ แล้วก็พี่นานาเนี่ยเป็นสาวทรานคนแรกที่ได้ มิสเรต่างประเทศที่ฟิลิปปินส์ใช่ได้อันดับหนึ่งค่ะ
โอ
หนู้ก็เลยแบบเล็งเห็นว่าถ้าพี่เขาได้ที่หนึ่ง Miss Trans Thailand หนูคิดว่าเขาเนี่ยจะผลักดันให้ Miss Trans Thailand เนี่ยได้ก้าวไปข้างหน้า แล้วก็จะเป็น role model ให้กับสาวทรานรุ่นต่อๆไปได้แน่นอนค่ะ
มาน้องซีเกมต่อนอกจากตัวเองและคุณคิดว่าใครจะครอบครองมงกุฎนี้คะ
ค่ะ จริงๆซีเกมก็มองคนที่คล้ายๆกับซีเกมละกันค่ะขอเลือกเป็นน้องสปอยละกันเพราะน้องสปอยเป็นคนที่เหมือนกับซีเกมมากเป็นคนที่สู้ชีวิตเหมือนกันเรามาจากเด็กต่างจังหวัดเราเริ่มจากเป็นนางงามเดินสาย
อ่า อืม
เราพัฒนาตัวเองมาถึงวันนี้เพื่อเวทีใหญ่แล้วก็เพื่อ Miss Trans Thailand ค่ะ
นี่อ่ะน้องโอมิค่ะนอกจากตัวเองแล้วใคร
คือถ้าไม่ใช่ตัวเองเนาะก็ขอเลือกเป็นพี่ฟิล์มอุดรธานีค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้มีการประกวดมิสทรานที่สุพรรณบุรีด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็เราเห็นถึงศักยภาพของพี่เขา
อืม
พี่เขาพยายามจริงๆ พยายามทุกอย่าง พยายามพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านความสวย ด้านทักษะการพูดการเดิน พี่เขาพยายามจริงๆค่ะ คือถ้าไม่ใช่ตัวเองก็ขอเป็นพี่ฟิล์มค่ะ
นี น้องแจ็คกี้ค่ะ
เอาจริงหนูไม่ได้คิดเลยว่าใครจะแบบเป็นตัวเต็งหรือจะใครมง
ค่ะ
เพราะทุกคนอ่ะมีความสวยในแบบฉบับของตัวเอง
อ่ะ
ทุกคนมีความสามารถที่เป็นตัวของตัวเอง present ความเป็นตัวเองได้หมด ดังนั้นหนูว่าทุกคนอ่ะมงได้หมดแม้กระทั่งตัวหนูเองก็มงได้
งั้นแสดงว่า 54 คนไปยืนอยู่ด้วยกันแล้วก็มงกุฎลงทุกหัวเหรอคะทุกคนเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเหมือนเราทุกคนเป็นเพชรค่ะเพราะว่ามงกุฎของ
ค่ะ
Miss Trans Thailand มงใหญ่เนี่ยคือเพชร
ค่ะ
เราทุกคนเป็นเพชร แต่ว่าเป็นเพชรที่แตกต่างกันแตกต่างที่มา แต่ว่าทุกคนแข็งแกร่งเหมือนเพชรเหมือนกันหมดเลย
ด้วยความที่ปีนี้เนี่ยนะฮะ Presented by Masterpiece อยากจะให้ขายของให้องค์กรหน่อย อ่ะลอง present หน่อยเอา น้องอ่ะก๊อบแก๊ปก๊อบแก๊ปก๊อบแก๊ปเป็นตัวแทน present ให้หน่อย
ปีนี้นะคะคือ Masterpiece เป็นสปอนเซอร์หลักด้วย แล้วก็ ยามหนูก็ได้รางวัลของ Masterpiece คือ gift voucher มูลค่า 200,000 บาทนะคะ คือหนูเนี่ยอยากจะบอกว่าโรงพยาบาล Masterpiece เนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่มีคุณภาพ แล้วก็มีหมอที่ได้รับการรับรองทางการแพทย์อย่างดีนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเลือกที่ดีที่สุดค่ะ
ก่อนที่จะถึงวันที่ 19 มิถุนายนอยากจะให้เชิญชวนค่ะขอกำลังใจจากคุณผู้ชมทางบ้านรวมไปถึงการชมนะฮะหรือว่าเชียร์ผ่านไลฟ์สดหรือไปที่สถานที่ไหนยังไงได้บ้างคะวันที่ 19
ก็อยากฝากซื้อบัตรเนาะตอนนี้ใช่มีราคาอะไรบ้างคะ
ต้องบอกว่า
500
จะ
500
1,000
1,000แล้วก็
1,000
1,500 ใช่สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทางไลน์ค่ะตอนนี้จัด
1,500
ไลน์ไหนไลน์ไหน
ไลน์ Miss
Miss
เข้าเพจ
Trans Thailand
Trans
ค่ะ
ใช
Thailand
Miss Trans Thailand แล้วก็เข้าเพจ
่ค่ะ
Facebook ของ Miss Trans Thailand ได้เหมือนกันค่ะ
ใช
ดูรายละเอียดต่างๆได้ที่เพจ
่
Miss Trans Thailand ได้เลย
ใช่ กดไลค์กดแชร์กด Follow ได้เลยนะคะ
นี่นะฮะขายของกันเก่งมากเพราะองค์กรเรา
เออ
รักเงิน
รักเงินและรักความยุติธรรมด้วยวันที่ 19 มิถุนายนนี้ค่ะคุณผู้ชมขารู้กันนะฮะว่าใครจะครอบครองมงกุฎ Miss Trans Thailand 2024 Presented by Masterpiece วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งน้องซีเกมน้องโอมินะฮะน้องแจ็คกี้น้องกอบแก๊ปน้องพรับและน้องละออกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะหวังว่ารับมงเสร็จแล้วมาสัมภาษณ์ต่อในรายการนะคะ
โอ้